อีกครั้งหนึ่งนะครับ เครื่องที่ใช้ถ่ายทอดสด แบตหมดครับ เลยยืมโทรศัพท์ของนายฮ้อยอาร์ตถ่ายครับ
เดี๋ยว
ลองเฮ้ยเลยลุงลองเฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวที่หลังค่อยมาเอา อย่างอย่างที่ตัวนั้นจะให้เท่าไหร่แต่เดี๋ยวรอให้ลูกมันโตก่อนรอให้มันมีลูกทำให้ให้ลูกกินนมก่อน
โอ้ไม่ขายแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ไม่ต้องเลย
นะอีตัวเจ้าดังนะอีตัวเจ้าดังที่ว่าดังเขียวๆนะ
โอ้ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย
พวกจับมัดก็จับไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาพวกที่
แต่แต่ลูกมัน เล็กไปหน่อยเดี๋ยวรอให้ลูก
ยังไม่ได้จับมัดขึ้นก่อน
โอ้แกเฉยๆนะ
เออ
จะคล้อง
ทะเลาะ ไม่ค่ะ
ไม่ต้องเลยเล่นมีลูกพี่ตัวแล้วนะลูก
เอกเอกเอกเจียนเอกเออ
บ้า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 
พอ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 แม่เกี่ยม
อีเล่อีเล่ก็มี เยอะไหม เออตัวเมียสอง ตัวผู้ ตัวผู้สามมีห้าตัวละ
มาแล้วได้แล้วหนึ่งตัว
ได้แล้วไอ้ใหญ่
ได้แล้วแม่ใหญ่
มันดื้อเหรอลุงไอ้ใหญ่เนี่ย
ไอหนึ่งไอหนึ่ง
โง่ไม่ดูแล้ว
แต่มันตัวใหญ่กว่าเขาเนี่ย
ตัวใหญ่อันเนี้ย
อ๋อคล้องกระดิ่งไว้เป็นผู้นำ
น้องน้องมันน้องมัน น้องมันขึ้นวันละ
ใหญ่
ยายไป โอ๊ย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 
ไอ้ใหญ่เอ้ยไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่
ยาย
มันอยู่ใกล้ๆเขาจะเฉียบพลัน
ระวัง
ใช่ฮะใช่ไหม
ระวังลุง
นี่ไปไกล
ใจเย็นป้าใจเย็น เออ ไปลูกไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่ขึ้นรถ ทีละตัวนะครับ ไปเลยพวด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  พวดไปเลยพวด
เฮ้ยยาละ
ลอกเลยพวก
ไฟดัง ไฟอะ
โอเคไหม
ถ้าตะขายก่อนไหม
เดี๋ยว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 
ทักก่อนไหม
เอา โอ้โหกลัวเราเนี่ยดูดิไฟมันแรงอะฮะ
แกลอกด้วยแกลอก
แกให้ลุงไปเอาไป
เดี๋ยวลองด้วยจะได้ไม่ใส่
เราตรงนี้เขาเรียกลอกไหมนะ
เออเขาเรียกอะไร
กระดิ่ง
ฮะ ลอก
แถวบ้านผมเรียกกระลง
ฮะ
กระลง
ที่ไหนเรียกกระโหลง
ที่พิษณุโลกครับ
พิษณุโลกเรียกกระโหลงนะครับ
มั่วมั่วเนี่ยม่วง
นี่ม่วงนะครับ
ม่วง
<laughs> ที่คล้องคอเขาเนี่ยเรียกว่ารอกครับจังหวัดตากเรียกว่ารอกรอก
ลอกมด
อืม
ลอกทั้งวัน
สุโขทัยเรียกกระดิ่ง
ตัวนี้ชนตัวนี้แข้งขามันวิ่งดีนะ แต่พวกที่ไม่ให้ลูกกินนมเนี่ย
แกะก่อน
แม่ลูกน้องไว้ตัวก่อนเขาคงจะสวยดีนะ
ฮะ
เล่นะ
เขาขายไปคูแสนนะ
แม่ลูกดีกันหลังๆเริ่มหลังดี นี่แหละ
นะ
ตัวนี้
ตัวนี้
ตัวสวย
สุดยอด
ไม่รู้ว่าเพื่อนงัวจะปุ้นเลยน็อกไว้อีก
แม่เจอถือเบียร์มาเลยวะเฮ้ย
ดูลูก ที่แรกอะลูกที่ที่ตาเขาอะ
ควรมีเส้นเดียว
แต่ลูกมันนะเหมือนก็ไม่ใช่
คนมีเส้นเดียว
ลูกเลยอะยาวนะ
ว่ารถหกล้อไม่มีมั้ง
นี่
แต่ลูกมันก็คง
อยู่ขึ้นรถขั้นแดงแล้ว
อืม
ขั้นแดงไปบ้านเนี่ย
ให้พี่หนาวมาส่งไปหรือเปล่า
ที่เจนเอาเอาพ้นออกมาก่อนไหมมัดยังอ่ะ
ล็อกคืนด้วยไม่ขายล็อก
มันติดล็อกอะ
อ๋อ
วิ่งเอาไปให้เขาเลยไงฮะ
เออล็อกแล้ว
ไอ้ลุงชู
อ๋อ
ยังไม่เอาขึ้นออกมาก่อน
แล้วลูกมันทานข้าวยังไง
เลี้ยงกินอาหาร
อ๋อยก
เอาลอกไป
ไปไหนอ่ะ
สองตัวที่หลัง
จะไม่ได้ออกมา
ของไอ้ห้อยอาร์ตแล้วไม่ขายเลย เลี้ยงไม่ดี
เอามาแล้ว เอามาแล้ว
ยังอยู่ที่ตลาดนะ
ครึ่งยัง
หกแล้ว
เจ็บแล้วลูกพี่
เจ็ดแล้วเหรอเจ็ดจริงป่ะน่ะ
หก
ข้างบนมีห้า อ่าตัวหน้าดำนี่ปั๊บแม่นจัดโอ้ย สาธิตสาธิตสาธิตการคล้องไม่เข้า เดี๋ยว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 
นี่แกล้งทำให้เขาดู
ครั้งที่สองครับแกล้งครั้งที่สอง เอาครั้งที่สามพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พบครบแล้ว เอาเนนมาพร้อม อันนี้เนนครับเนน เนนมาแล้วสี่ครั้งที่สี่เนน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนน
ไม่มีของอย่างนี้
ได้ถึงชี้ไหมน่ะ
<laughs> เออ
ชี้เลย
เพี้ย
ปั๊บนี่ชีไม่ต้องมาครบแล้วได้เรียบร้อย
ยังไม่ไหวเลย
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนนครับ ไม่ถึงชีวันนี้ เอาเดี๋ยวผมจะ เอาคร่าวๆเนาะเดี๋ยวถ่ายคร่าวๆทีมงานเริ่มมองหน้ากันแล้วครับเริ่มมองหน้าผมแล้ว โอ้โห ลุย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  ลุย ไป อ่าเข้าขาหน้าด้วย ตัวที่เจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดเออตัวที่เจ็ดเหลือสิบตัวครับแค่สิบตัวเอง เออพี่น้องกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์นะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 หนึ่งสอง
อึ๊บอืมนี่ ใครเป็นลูกเป็นเมียก็ดูเอาไว้นะ เราจะได้เงินแต่ละบาทกว่าจะไปหาหมอมืด โลตัส
ไปถ่ายถ่ายเหงื่อไหล
โอ้ยเหงื่อไหลใครย้อยนี่หมอดูไว้นะหมอ แม่หมอดูไว้นะในห้อยอาร์ตเนี่ยโอ้โห หอบเลยครับหอบ
ตั้งแต่เกิดมาเคยทำอะไรเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนอาร์ตวาง
นู่นนู่นห้าครับ
ห้า
หกเจ็ด ยังเหลืออีกห้าตัวไหม ที่ต้องคล้องอีกห้าตัวละโอ้โห เอาละงานหนักไม่เคยฆ่าคน เหลือข้างล่างสิบตัวนะครับนี่โชคดีไว้หน่อยโชคดีหน่อยจับผูกไว้แล้วครับ จับผูกแล้ว โอ้
คาราเล่หล่อก็มีนะโก
อ่าตัวนี้หล่อจัด ผมต้องไล่ตูดให้เขาอะเนาะ
จอ
อ่ะไป จะมัดหรือจะเอาไปเลย
จะมัดครับ
เอามัดก่อนมัดไว้ก่อน
ผมที่จำมัดได้มัดไว้ก่อน
โอ้โหแทงสีข้าง มัดได้มัดไว้ก่อนครับ มัดไว้หกตัว เหลือที่จะคล้องอีกสี่ แม่นี้สวยนี่น่าจะเป็นลูกมันนะเนาะ
ลูกมันดีจังเลย
ลูกดี พ่อมันตัวไหนอะ
พ่อมันก็ขายแล้ว
พ่อเขาขายพ่อไปแล้วนี่พ่อมาใหม่
พ่อมาใหม่เป็น ประมาณออสเตรเลีย
<laughs> ตัวเนี้ย ปั๊บไหนฉาบขวาแล้วขวาแล้วขวาแล้ว ขวาได้แล้ว
เฮ้ยแม่อยู่ไหน
แม่มันแม่มันใจเย็น ไปใกล้รถก่อนค่อยดึงครับ สี่คนดึงครับตอนนี้สี่คน
เดี๋ยวปล่อยหมดทุกคน
ปล่อยทุกคน
ไอ้
<laughs> เอาในฉาบในฉาบ เฮ้ยเอ้ยใจเย็น เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยมองรถที่ลูกขึ้นไปเลยพวดเอ้ยออกข้างทำไม
เดี๋ยวรถบุ๊กไม่ใช่อะไร ขึ้นรถหนึ่งเอ้ยเอ้ย
ขึ้นที่ลูกเออ ตรงแล้วหัวตรงแล้ว
อีกทีได้ไหม เอาหนึ่ง ไป ไปเลย
หนึ่งสองอัด
ปั๊บปั๊บอ่าเหลือเก้าครับ เอาไว้เท่านี้นะครับพี่น้องสิบเจ็ดตัวครับ มองหน้าผมหลายครั้งแล้วครับทีมงาน ฝากติดตามด้วยครับ ชุดนี้ จะไปลงที่วังประจบนะครับผม
ถ่ายดิถ่ายนั่งวงเลย
แล้วหอยอาร์ตนั่งพักก่อน
เดี๋ยวผมเข้าไปดูสิรอบอะ
<laughs>
เดี๋ยวไปอัด
ไม่พูดอะไรบ้างอาร์ต ฮะ
ฝากอะไรกับแฟนๆบ้างไหม
ฝากอะไรให้กับ เอฟ ซี บ้างไหม
เอฟ ซี หมอมืดอะ
<laughs>
บอกว่ากว่าจะได้เงินทองแต่ละบาทไม่ใช่ ง่ายอย่างที่คิดนะครับ
เออ ไม่ใช่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ กว่าจะได้เงินแต่ละบาท เอาไอไอไอ
ต่อร้อยสองร้อยอย่าไปต่อเลยครับ
กำไรตัวร้อยสองร้อยหากินนะ
เออ เออ
อัดอัดมัดเมื่อกี้นี้
อย่างมากก็เจ็ดร้อยเงี้ย